คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะมีคนไทยจากมาเลเซียเตรียมที่จะเดินทางกลับเข้าประเทศค่ะมีจุดพรมแดนที่จะเป็นจุดที่ให้คนเดินทางกลับเข้ามาสี่จุดนะคะซึ่งขณะนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมขณะที่เอกอัครราชทูตไทยประจำมาเลเซียก็ระบุว่ามีคนไทยในมาเลเซียไปลงทะเบียนออนไลน์ไม่ต่ำกว่า สองพัน คนเพื่อรอที่จะกลับเข้าประเทศไทยค่ะ สำหรับคนไทยในมาเลเซียที่จะเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเริ่มต้นวันแรกในวันพรุ่งนี้นะคะถูกจำกัดจำนวนไว้ที่วันละ สามร้อยห้าสิบ คนเพื่อให้เจ้าหน้าที่แต่ละด่านสามารถคัดกรองได้อย่างละเอียด เอกอัครราชทูตไทยประจำมาเลเซียระบุว่ากลุ่มคนที่จะเดินทางกลับรอบนี้ ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต้มยำกุ้งหรือคนไทยที่เดินทางไปทำงานในร้านอาหารขณะนี้มีคนลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์แล้วกว่า สองพัน คน ข้อกำหนดให้เดินทางไปถึงจุดผ่านแดนก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาซึ่งคนไทยบางกลุ่มมองว่าเป็นปัญหาเพราะว่าไม่สามารถเดินทางไปได้ทันสถานเอกอัครราชทูตจะจัดรถบัสเพื่อรับส่งคนไทยที่ได้รับหนังสือรับรองจากสถานเอกอัครราชทูตและมีใบรับรองแพทย์อายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปยังด่านชายแดนเป็นประจำทุกวัน และจะมีรถบัสไปยังด่านชายแดนสามแห่ง ก็คือด่านสะเดาด่านเบตงด่านสุไหงโกลกยกเว้นด่านวังประจันค่ะ
ทีนี้เหตุผลที่ต้องให้ไปเที่ยงก็เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องมันมีกระบวนการที่เมืองไทยพอสมควรนะครับเพราะถ้าถ้าไปตอนเย็นๆเนี่ย นั่งรถออกไปที่จังหวัดภูมิลำเนาโดยทันทีเนี่ยมันก็จะ ยุ่งยากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็เราได้คุยกับทางผู้ว่าท่านผู้ว่าตลอดนะนะท่านผู้ว่าก็คง อารมณ์อร่วยได้นะครับว่าถ้าถ้าไปถึงหลังเที่ยงเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะให้การอำนวยความสะดวกพี่น้องคนไทยที่เดินทางกลับมาได้ได้ได้ ได้ทันทีในวันนั้นนะครับ
รับได้เจ็ดสิบเจ็ด
ขณะที่วันนี้ด่านสะเดาซึ่งเป็นด่านใหญ่ก็จะมีคนกลับวันละ หนึ่งร้อย คนรองแม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยซึ่งพบว่าการจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะแต่ก็ยังมีความกังวลกลุ่มบุคคลที่พยายามหลบหนีเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติหรือช่องทางผิดกฎหมายจึงได้เน้นย้ำทุกหน่วยงานโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงให้ตรึงกำลังบริเวณแนวชายแดนไทยมาเลเซียอย่างเข้มงวดค่ะ